สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันเสาร์ที่ สี่ กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด กันอีกครั้งนะครับ มนุษย์ทำบาปอะไรก็ได้ พระเจ้าทรงอภัยให้หมด โดยผ่านทางความเชื่อในการหลั่งพระโลหิตสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนของพระเยซู ยกเว้นบาปเดียวที่อภัยให้ไม่ได้คือ ในพระธรรมฮีบรูบทที่ สิบ ข้อที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ได้บอกว่า แต่ถ้าเรายังตั้งใจทำบาป ไม่เชื่อพระเยซูอยู่ต่อไป หลังจากที่เรารู้เรื่องความจริงข่าวดีแล้ว ก็จะไม่มีเครื่องบูชาอื่นใดที่จะมาลบบาปได้อีกแล้ว มีแต่จะรอคอยการพิพากษาจากสวรรค์ด้วยความหวาดกลัว และรอคอยไฟร้อนแรงที่จะเผาผลาญคนที่เป็นศัตรูพระเจ้า ในพระธรรมฮีบรูบทที่ สิบ ข้อที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ผู้เขียนได้พูดเน้นถึงคนยิวที่รับรู้ความจริง ได้ฟังข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์แล้ว แต่เขายังดื้อ ไม่เชื่อฟัง ปฏิเสธ ไม่ยอมรับพระโลหิตของพระเยซูที่หลั่งมาชำระล้างบาปของเขา เขาก็ไม่สามารถรอดได้เลย คนยิวเชื่อฟังผู้เผยพระวจนะที่พระเจ้าส่งมา ไม่ว่าจะเป็นโมเสส เอลียา เอลีชา อิสยาห์ เยเรมี และคนอื่นๆอีกมากมาย เขาเชื่อฟังคนเหล่านั้นมาตลอด ซึ่งเป็นเงาเท่านั้น แต่พอถึงพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นตัวจริง เขากลับไม่เชื่อ หันหลังกลับไปพึ่งพิธีกรรมเดิมที่เขาเคยปฏิบัติอยู่ เพราะเขากลัว เขาไม่แน่ใจว่าพระเยซูใช่ตัวจริงหรือเปล่า เพราะเขาถวายเครื่องบูชาตามที่โมเสสสั่งไว้มาตลอด ด้วยเลือดแพะ เลือดแกะ อยู่ดีๆพระเยซูมาบอกว่า พระองค์ได้เอาเลือดของพระองค์เองมาถวายเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปแล้ว ต่อแต่นี้ไปผู้ใดเชื่อก็ไม่ต้องเอาแพะเอาแกะมาถวายอีก เขาจะได้รับการชำระให้สะอาดบริสุทธิ์ไม่ต้องหวาดกลัวว่าจะต้องไปยืนอยู่หน้าบัลลังก์การพิพากษาอีก ส่วนคนที่ดื้อไม่เชื่อฟังไม่ยอมรับพระโลหิตของพระเยซูที่หลั่งออกมาเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปให้กับเขา และยังคงเอาแพะเอาแกะมาถวาย คนเหล่านั้นก็ยังคงอยู่ที่เดิม พึ่งพาตัวเองไม่ยอมพึ่งพาพระเยซู ซึ่งเป็นผู้เดียวที่ช่วยเขาได้ จุดจบคือเขาต้องถูกพิพากษาลงไปสู่บึงไฟนรกนิรันดร์กาลหลังจากเขาตายจากโลกนี้ไป บาปเดียวที่พระเจ้าอภัยให้ไม่ได้ คือการปฏิเสธพระเยซู พระผู้ช่วยให้รอดที่พระเจ้าส่งมา ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระเจ้าพระบิดาขอทรงโปรดช่วยเหลือผู้คนในยุคปัจจุบันที่ได้ยินได้ฟังข่าวประเสริฐของพระองค์ อย่าให้เขาดื้อรั้นกับพระองค์ ขอทรงเปิดตาใจฝ่ายวิญญาณ ให้เขาเห็นความจริงเหล่านี้ และตัดสินใจยอมรับความช่วยเหลือจากพระเจ้า เพื่อเขาจะได้รอดพ้นจากการถูกพิพากษาลงโทษ ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน